จอประสาทตาสามารถบอกโรคอะไรได้บ้างครับ
ในส่วนของจอประสาทตาเป็นบริเวณที่คุณหมอสามารถมองเห็นเส้นเลือดของร่างกายได้ชัดเจนที่สุดในร่างกายนี้ก็ที่เราพบได้บ่อยๆก็คือเช่นคนเป็นเบาหวานบางคนอาจจะยังไม่ได้มีอาการทางร่างกายเลยแต่พบว่ามีเบาหวานขึ้นจอประสาทตารวมทั้งในผู้ป่วยที่เป็นโรคไทรอยด์บางครั้งก็อาจจะมีอาการผิดปกติทางบริเวณดวงตานะครับมีอาการตาแดงเคืองตาเจ็บตาอาจจะเป็นอาการเตือนว่าเอ๊ะอันนี้อาจจะเป็นปัญหาเรื่องโรคไทรอยด์
นอกจากนี้ยังมีอาการผิดปกติทางตาที่เป็นสัญญาณเตือนการเกิดโรคได้
ความผิดปกติบางอย่างของตาเนี่ยอาจจะเป็นอาการบอกถึงโรคที่รุนแรงของดวงตาได้อย่างเช่นคนที่มีปัญหาภาวะสายตาสั้นหรือเอียงถ้าภาวะสายตานั้นมีการเปลี่ยนค่อนข้างบ่อยเช่นต้องเปลี่ยนแว่นทุกหกเดือนหรือเร็วกว่านั้นเนี่ยอาจจะเป็นอาการเตือนของการเกิดโรคต้อกระจกหรือเป็นโรคกระจกตาโค้งซึ่งจะทำให้มีอาการเปลี่ยนแปลงของดวงตาค่อนข้างเร็วรวมทั้งภาวะที่เจอได้บ่อยๆมากเลยก็คือภาวะที่วุ้นในลูกตาเสื่อมหรือเป็นตะกอนในวุ้นลูกตาเราอาจจะเห็นเป็นลักษณะเหมือนเป็นยุงหรือเป็นหยักไย่ลอยไปลอยมานะครับแล้วก็บางคนก็เห็นมีลักษณะเหมือนมีคนเปิดแฟลชสายตาหรือฟ้าแลบเนี่ยอันนี้เป็นอาการเตือนว่าอาจจะเกิดภาวะจอประสาทตาขาดแล้วก็อาจจะทำให้ตาบอดจากจอประสาทตาลอกได้นะครับ